นี่ปลาร้าเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ ป้าพันปีเตรียมแล้วค่ะกำลังจะตักนะคะ นี่ ออเดอร์ได้เลยค่ะวันนี้ เตรียมตักค่ะ อันนี้กิโลแม่ 4 กิโลเหรอ
8 โล
อ๋อ 8 กิโลค่ะคุณขา นางพร้อมทำงานแล้วค่ะ นางพร้อมแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บ อุปกรณ์ของเขานี่ไงเขาตั้งท่าของเขาแล้ว ไปส่งพร้อมปลานิลแดดเดียวนะจ๊ะทุกคนค่ะ ออเดอร์ได้เลย วันนี้ผิวมะกรูดเยอะไหมแม่ เยอะนี่
ใบมะกรูด
เออไม่ใช่ใบมะกรูดเขียวเต็มเลยเนี่ย หั่นใส่เยอะเลยเหรอ
แต่ก็ยัง
แต่ไม่ได้ใส่ข่าใช่ไหม
ไม่ได้ใส่
ทำไมถึงไม่ใส่ข่า
มันก็แฝที่ใส่ข่า
อ๋อ มันแฝนะคะคุณค่ะ แฝไม่รู้แปลว่าอะไร มันแฝ ไปแปลกันเอาเอง ฉันแปลไม่ออก